มาจ้าเพื่อนๆ มาทานข้าวกันค่ะ วันนี้ก็จะมีต้มกระดูกหมู กับผักกาดดอง ซดน้ำร้อนๆ แล้วก็จะมีแกงปลาดุก ใส่มะระ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกัน ซดน้ำร้อนๆ กระดูกหมูชิ้นโตๆ กันเลยจ้า ต้มจนร่อน